โอเคครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ModernCat เกม caster ครับ วันนี้จะมา cast เกม7บาป EP ที่ 16 ก็อยู่ที่ ID ดอเพเซอร์เอชีนะ ผมซื้อมา 2 ID ก็ จะทำการสุ่มตู้น้องวาเลนตินะ บวกกับตู้เผ่า1,200ไปเลยในตัว ส่วนนี้ ID หนึ่งผมจะเก็บรอตู้เมอร์ลินมานะ เพราะว่า ID หลักผมจะไม่เปิดผมจะรอเปิดคือ ID หลักตู้รีซิโร่เลยทุกคน ไป มาว่ะ It's not animation ข้ามเหมือนกัน ถามจริงเมอร์ลินฟ้า ผมถามจริงเหรอเมอร์ลินฟ้า รู้อนาคตวันนี้เลย แต่เป็นการเปิดตัวที่โอเคนะทุกคน แล้วก็เป็นการเปิดตัวที่ได้ Escanor Animation นะ แต่ว่าโอเคแหละมั้ง เปิดพวกนี้ได้ไหมกัน ไปเราไปแลกตัวพาสพอ1,200ไม่ใช่พาสองพูดผิด ส่วนเหรียญลูกกับเหรียญทองผมจะเก็บไว้นะ ให้ทุกคนเอาเป็นแลกอื่นกันได้ เพราะเงี้ยพวกนี้ก็เหลือเยอะอยู่แล้วเพราะว่าผมเปิดกาชาหมดนี่เลยไงทุกคน จับไป90ตัว แต่ไปเริ่มกับตู้นี้ก่อนเลยมา ก็เป็นตู้ที่บอกว่าคุ้มรองจากตู้1,200เลยนะ ไปตูมที่1ของตู้1,200มีหมูนะ โอเค มีเอฟเฟกต์ผมข้าม เหมือน frame rate ตกทุกคน รู้สึก frame rate ผมตกปะ นิดนึง โอเค ข้างล่างขึ้นมาแล้วทำมันเลยคืนนิดนึง ตรงนี้มันมีเอฟเฟกต์อยู่เยอะว่าเราได้ทุกคน แล้วเหลือเกลืออยู่ดิ เฮ้ยเริ่มไม่สวยแล้วทุกคน มันเริ่มไม่สวยแล้ว SSR ไม่ออกเลยนะ test ตัวกันเอาวันนี้แล้วกันทุกคน test ตัวเราคร่าวๆเอาวันนี้ก่อน น่าจะโดนกุดพอตัว ไปเข้าสู่เนื้อหาหลักเลยดีกว่า ไม่ใช่มึง
この研究が終わったらみんなちっちゃくしてやるんだ。
ตู้นี้นะผมจะจัดทั้งหมด600เพชรอีก300กับเพชรที่เหลือเนี่ย ผมอาจจะเปิดหนึ่งการันตีแต่คิดไปคิดมาถ้าผมได้เยอะผมก็จะเก็บไว้คนที่ซื้อไปเปิดตู้โลลิคอนต่อโอเค ไปเลย แป๊บผมมาขอทำใช้สูตรก่อน มันจะมีสูตรของผมนะ เอาเข้าไป คือชื่อเนี่ยไอดีหลักผมก็ไม่ค่อยเกลือนะ เอาตรงก็เกลือ อะไรน่าจะเกลืออะไรก็เกลือตั้งเถอะ จึ๊บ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 โอเคครับผม ชื่อนี่คือโคตรมงคล มั้ง โอเคนะ ส่วนตัวเราตั้งต้นเป็นน้องวาเรนตินะทุกคน จับไป ว่าเราจะเปิดหาน้องเราต้องตั้งน้องไว้ไง เพราะฉะนั้นน้องวาเลนติครับมาหาผมหน่อยมา
この研究が終わったらみんなちっちゃくしてやるんだから。
จัดไป ตูมที่หนึ่ง ผมเรียกตูมที่หนึ่งมันจะเหมือนพี่หมีน้อยใช่ไหมผมเรียกว่าอะไรดีวะ เรียกเป็นเนาะตาแดงครับผมแหวนขั้นสอง ตึงโป๊ะ ดัดบอกวันนี้ไม่มีแรง <laughs> ดัดหมดแรงวันนี้ ตูมที่สอง โอ้โห ถือดาบ แปลงขั้นสอง ทำไมมันไม่มีดวงเลยวะเฮ้ย น้องก็รับได้ สีทองนะ แล้วดึงไป เสมอวะ อันนี้โอกาสก็มีอยู่ แล้วก็ไม่ได้ ไปตูมที่สาม อย่างน้อยก็ต้องขอวาเลนติสัก 2-3 ตัวนะมันพอเล่นได้อยู่ โอ้โหมีหมูงี้ ถือไม้แหงแหมแขนไปเจอกัน ไม่ได้แล้ว ผมว่ามันเริ่มไม่ได้การแล้ววะ เราไปใช้สูตรปัญญาอ่อนผมก่อน อันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลนะ ความเชื่อส่วนบุคคล
この研究が終わったらみんなちっちゃくしてやるんだから。
ตูมที่ 4ก็ต้องขอ SSR บ้างแหละเนาะผมคงไม่ได้แบบ SSR สักตัวถึงตูมที่6ไอ้ตูมสุดท้ายคงเป็นไม่ได้หรอกมันต้องมาแหละ SSR โอ้เดี๋ยว มันลดเรทตู้นี้มาเนี่ยทุกคนทำไม SSR ไม่ออกในตู้เนี้ย ต่อเนื่องเลย โอ้ไม่ใช่แล้วว่าไม่ใช่แล้วทุกคน มาหน่อยเฮ้ยปุ่มแดง แปะขั้น2มีหมูด้วยนะ โอเคครับผมรับได้นะ โยนออกขึ้นไป จะเป็นสีทองมีสิทธิ์ลุ้นอยู่อะ ปุ่มแดง ต้องงี้สิแต้มตอนตูมที่5นะ แต่มีหมูนะแต่ตู้นี้ตู้หายนะไม่มีหมู เรียบร้อยครับวาเลติเกโต โอเคนะก็ตุ่มที่5ออกละ การันตีที่อันติ2นะตอนนี้ มาดูกันว่าผมได้อันติเท่าไหร่ที่ไอดีนี้ ไป ตูมที่6กิ่งไม้แห้งแปลงขั้น2มันกระเด็นจังวะมาเนี้ย จับไป ตูมที่เท่าไหร่ละ7ไม่ไหววะทุกคนตอนนี้ ผมมีสูตรอีกสูตรหนึ่งก็คือไปเปิดตั๋วการันตีนะ ให้ตัวเกมมันจำว่า SR ออกเป็นยังไง แล้วก็ ให้มันเอามาใช้กับตอนเราเปิดจับไป สัก10ใบ ให้เกมมันรู้ว่าเวลา SR ออกอะเอฟเฟกต์มันเป็นยังไง จำไว้นะแยะ เอฟเฟกต์จะประมาณนี้แหละแยะจำไว้จำไว้ เผื่อแยะจำไม่ได้ให้ดูอีกรอบหนึ่งเอฟเฟกต์เวลาประมาณนี้นะจำไว้นะแยะเอฟเฟกต์แบบนี้นะ โอเคเอฟเฟกต์อย่างนี้นะโอเคนะโอเค โอเคไป จำไว้นะเอฟเฟกต์แบบนี้นะขอแบบนี้เลยนะ นะ
この研究が終わったらみんなちっちゃくしてやるんだから。
ก็ตู้นี้นะผมบอกก่อนถ้าหมูออกจริงๆอ่ะ เนี่ยดูไอ้ดู คือตู้นี้ถ้าหมูออกอ่ะแล้วเป็นตัวรุ้งอ่ะ ผมพูดเลยผมเนี่ย คือถ้าหมูออกอ่ะแล้วได้รุ้งก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมีตักกะเบ็ดมาปนนะว่าตู้นี้คือตู้หายนะ ไม่มีตักกะเบ็ด ใน SSR แน่นอน ไปตูมที่8แปลงแค่แขนแล้วแต่ตาแดง โอเครับได้ แค่นี้แหละ ยาวไปวัยรุ่น มีหมูไม่ซีนะ เพราะว่า SSR หมูไม่ออกอยู่แล้ว หนึ่งตัวนะ เป็นรูนะ ดูซะหน่อยแล้วกัน กอริอุส อาเดน ฮิวโก้ แล้วก็ตัวต่อไปฮะ ลีโอนี่ ผิดล่างไม่เอาล่างนี้ ไม่เอาล่างนี้ ถูกตัวแล้วผิดสี ไม่ผิดสีผิดล่าง โอ้ ตูมที่9ครับผม เฮ้ย ไปขั้น2นะ โอ้โหกระเด็นว่ะ ตู้นี้ผมบอกนะเลทน่ากลัวนะ SSR กว่าจะออกอะ ตูมที่10นะ มาหน่อยมาหน่อย ไปขั้น2ปุ่มสีแดงด้วย ก็ตัวละครที่อยากได้คือวาเลนตินะ มา โมโนแดงว่ะ ผมว่าดวงมันเริ่มหายทุกคน ขอไปวิ่งรอบโต๊ะเก้าอี้ก่อน เพลงนี้มันเพลงธรรมดานะผมเปลี่ยนเพลงดีกว่า ใครมีสูตรดีสูตรเด็ดอะไรบอกมาได้นะ เอานี้แหละ
この研究が終わったら
ไป
みんなちっちゃくしてやる。
ตูมที่11เสียงน้องบักด้วยนะ <laughs> น่าเกลียดอะ ตูมที่11ละไป โอ้ผมแดงเปิดแปลงแค่แขนนะ เอ้ยรับได้ว่ะคิดว่าจะโดนสปิลไปแล้ว สีทองนะ โอ้ โหตู้นี้มันน่ากลัวจริงนะ ผมมีสิทธิ์ได้แค่อันติ2อ่ะทุกคน ไปตูมที่12ดาบหักโอ้แปลงแค่แขนข้าม ว่าเริ่มไม่ใช่แล้ว ผมขอ ไปปล้นสูตรของชาวบ้านมาก่อนดีกว่าผมมีอีกสูตรหนึ่ง
この研究が終わったら
แล้วก็วงหน้ามันเอาไว้
いこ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 いあなたのよ。
ไป ตูมที่13มีหมู แปลขั้น2โอเครับได้ เสมอวะ ตูมที่14มีหมูอีกแล้ว โอ้ไป ตูมที่15นะ ดูทรงอาจจะต้องเปิดถึง300อีกรอบหนึ่งอะ แปลงขั้นสองข้าม โอ้โหไม่ไหววะเรทน่ากลัวเกิน ไม่หวังอะไรแล้วกันตูมที่16ครับ จะไม่หวังอะไรกับมันละ ตูมที่17โอ้โหหมูออกเยอะมากอะออก3ตัวตาตะเกีย เค็มปี เปลี่ยนมือบ้างตูมที่18โอเคได้โมโนฟ้า โหแต่เอสนาออกน้อยมากทุกคน ใช้เท้ากดดีกว่าไป จะออกไหมอะมันออกน้อยมากเอสอาตู้เนี้ย มันทำเหมือนไม่มี SR ในตู้อะ สุดยอดจริงๆ ตูมที่20จัดไป ปุ่มเหลือง โอ้สุดยอด เค็มปี20ตูมเอสนาออกแบบนับตัวได้เลยทุกคน จัดไปเลยแล้วกันตูมที่21ยางจะไม่มาอีกเหรอ ตูมที่22นั่นไง ตูมที่23ผมรัวเลยอันนี้ผมไม่สนเลยละ คือตู้มันเกลือไปอะผมไม่ชอบเลยตู้เนี้ย เลด น่าเกลียดมากอะ ตูมที่24ผมมองว่าเลดตัวนี้น่าเกลียดมากนะหลังๆตู้เริ่มทำเลดไว้น่าเกลียดแล้ว ผมเปิดไว้24ตูมอะทุกคน SSR ออกมากี่ตัวเองวะ ถ้าไม่รวมการันตีนะ ออกแค่ 2-3 ตัวเองอะน่าเกลียดไหม เนี่ยเรท 3% นะ แต่แทบไม่ออกเลยอะ ว่าไม่น่าใช่แล้ว ตูมที่25นะ ถ้าในทั้งหมด30ตูมเนี่ยแม่งออกแค่นี้จริงๆผมไม่รู้มันออกแค่นี้จริงๆ โอเค มาอีกหนึ่งตัว หลุดเลทนะ ตูมที่26คือหลุดเลทไม่หลุดเลทผมไม่สนอ่ะ ขอให้มันออกอ่ะ โอ้โห ดูมันทำ ดูตู้มันทำ ตูมที่26นะ ไปตูม27 ตอนนี้แบงค์แขนข้าม โอ้ทุกคน น่าเกลียดมากตู้เดียวบอกน่าเกลียดน่าเกลียดมากอะตัวที่28แล้ว ออกแค่3ตัวให้มันรู้ออกแค่3ตัว เนี่ยดูตู้นะดูความเกลือของตู้นะทุกคน ตูมที่เท่าไหร่ละลืมนับ29แล้วไหม ใครจะไปเปิดตู้นี้ที่ดีเลยทุกคน ตูมที่30ตู้สุดท้ายแล้ว หลุดเลทสุดๆผมบอกเลยหลุดเลทแบบ SSR แทบไม่ออก ผิดหวังมากตู้เดียวบอกเดี๋ยวผมผิดหวังมาก แต่อันนี้ที่เอาตรงสวยมากนะทุกคนมันมีเนี่ย มันมีเอเลนฮาโลวีนอ่ะเอเลนนั่นน่ะปีกทองกับมิกาสายนะ แต่เจอตู้นี้ไปคือไอดีนี้เสียไปเลยอ่ะ มันติดแค่2โอ้มันสอนเยอะจัง โอ้ยไม่เคยดูชุดแฟร์ไปเลยไงพอดียังสุ่มไม่ได้ไอดีหลักไม่ได้สุ่มด้วยแหละ แล้วก็พี่จะสุ่มด้วย จะพี่มินิไลฟ์สดเหรอ Discord แจ้งเตือนเงี้ย เดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน ชุดนี้สวย โอ้กิจกรรมสวยมากอะ โอ้ชุดว่ากิจกรรมสวยมากทุกคน หรือไอดีนี่ผมจะเปิดให้มันครบไปเลยไหม ว่าเปิดมันครบเลยดีไหมไอดีนะ เพราะเผื่อมันจะออก
みんなちっちゃくしてやるんだから。
ว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ละ วันที่6มันมีเวลาถึงวันจันทร์ไง จะเก็บเพชรว่านานจะโอเคกัน คือบอกตัวดีมันเน่ามากเนี่ยไม่เชิงเน่าหรอกมัน เสียดายคือตู้นี้มันเลทกากมากด้วย แล้วมันเสียดายตัวไงเราเปิดตัวมาแล้วอะแล้วไอ้ดีมันก็สวยด้วยอะ โอ้พูดไม่ถูกอันนี้ผมพูดไม่ออกจริงทุกคน เจอเรทไปอย่างเงี้ยพูดไม่ออกเลย คือผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะ เรทมัน 3% อะแต่แทบไม่ออกอะ มัน 3% เก๊วะเนี่ย เราเปิดอันนี้เล่นซะหน่อย คือถ้ามันจะไม่ออกก็ให้มันรู้มันไม่ออกเลยไง ผมรู้นะทุกคนเปิดได้อะไรกันตู้เนี่ยผมว่าผมเปิดแล้วผมได้เกลือมากอะ เนี่ยเอฟเฟกต์ผมไม่มีเอฟเฟกต์กำลังตรงการันตีเลยอะ คือตู้มันทำมาเหมือนแบบอยากให้คนไปเปิดแล้วก็ ดู เอฟเฟกต์ไม่มีอะไรเลย ก็จะให้ดูนะดีนี้อาจจะขายมา100เองไม่ได้ขายแพงหรอก ก็มีเหรียญลุ้งอยู่เนี่ย มีลุ้ง34เหรียญเหรียญทอง400แล้วก็เหรียญเงินตะกี้ได้มา192นะ สำหรับไอดีนี้ก็ใครจะซื้อไปก็ ไปเก็บเพชรเปิดที่เหลือก็ได้นะ ไม่ยากตั้งปั่นเนี่ย นั่งเล่นนั่งเก็บเพชรไปไว้เดี๋ยวก็ได้ละ แค่200เพชรคุณเล่นแป๊บเดียวคุณก็ได้ละไม่นานหรอก นั่งเก็บเพชรนั่งทำอะไรเงี้ยไปอ่ะ โอเค ก็ ใครสนใจก็ เดี๋ยวผมจะ ผมไม่เอาเดี๋ยวผมเปิดได้ครบก่อนลองโรลี่เข้าก่อนแล้วผมก็จะได้ขายที่2 ID เลย ก็ถ้าอยากจะซื้อก็ไปดูในกลุ่มอ่ะใครอยู่กลุ่มใน Facebook อ่ะจะชื่อว่ากลุ่ม The Seven Lady Sin อ่ะซื้อขาย น่าจะอยู่กันอยู่มั้งใครไม่อยู่ก็ไปขอเข้ากลุ่มแล้วกัน เป็นกลุ่มของใครไม่รู้ผมก็ไปเข้าเหมือนกัน ไว้มองมัวตามข่าวสารนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนผม สวัสดีครับ